ครับกลับเข้าสู่รายการหักศอกนอกทำเนียบช่วงที่2นะครับซึ่งตอนนี้ท่านอาจารย์ไพศาลก็ได้ต่อสายเข้ามาแล้วนะครับเนื่องจากว่าท่านได้ไปที่ชัยภูมิ แต่ก็เห็นว่ารายการนี้เป็นรายการที่พี่น้องประชาชนติดตามฟังและหลายประเด็นที่ท่านเปิดเอาไว้โดยเฉพาะเรื่อง นารีพิฆาตการขอเข้าพบของคุณยิ่งลักษณ์ กับกองทัพแล้วก็ได้รับการ พูดจากันด้วยดี ว่ายังไม่เหมาะสมซึ่งเรื่องเหล่านี้ท่านอยู่ที่ชัยภูมินะครับจะขออนุญาตเรียนสายท่านให้ท่านได้พูดคุยกับพี่น้องประชาชนนะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ไพศาลครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ได้เลิกอาจารย์ชัยวัฒน์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ไปชัยภูมิทำไมเนี่ยนะ
<laughs>
ก็ลูกหลานก็พามาฟังดนตรีมั่งก็เห็นว่าเครียดมากบ้านเมืองจริงผมไม่ได้เครียดอะไรหรอกครับ
ครับ
ก็ดีก็เห็นคนสนุกสนานมันก็ดี
พักอยู่ที่ภูเทพพิมาน
ครับ
ครับ
และไอ้นั่นบานหรือยังไอ้ดอกอะไรดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวครับ
ก็ดอกกระเจียวกำลังบานเมื่อวานเขาทำจังหวัดเขาทำพิธีเปิดงานครับคนก็มากันเยอะแยะเลยเมื่อวาน
ครับ
อ้าวแล้วก็อากาศเป็นยังไง
ครับ ก็เป็นบรรยากาศก็คนก็มาท่องเที่ยวเป็นบรรยากาศท่องเที่ยวหน้าฝน คือประเทศไทยเราเนี่ยมีแต่สถานที่ท่องเที่ยวหน้าร้อนนะครับหน้าหนาวแต่หน้าฝนเนี่ยมีเฉพาะชัยภูมิแห่งเดียวนะฮะ
ครับที่เดียว
ที่เป็นบรรยากาศป่าเขาอากาศเย็นสบายชุ่มชื่นแล้วก็มีดอกกระเจียวที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามอุทยานแห่งชาติไทรทอง
ครับ
เมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาชาวบ้านก็พอได้ทำมาหากินครับ
ครับ
แล้วเมื่อเช้าสัมผัสไอ้นั้นได้ไหม
จังหวัดชัยภูมินี่ยากจนเป็นลำดับที่ 69 ของประเทศไทยนะฮะ
ครับ
เมื่อเช้า
แล้วที่ชัยภูมิเนี่ยก็เนี่ยที่บ้านไร่อำเภอเทพสถิตเนี่ยยากจนมากที่สุดนะ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้คนก็พอได้เงยหน้าอ้าปาก ซึ่งได้แสดงให้เห็นว่า ถ้าได้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยรายได้มันทั่วถึงกระจายไปยังพี่น้องประชาชนโดยตรง ซึ่งอันนี้ความจริงก็เป็นแนวทางที่ในหลวงรัชกาลที่
อืม
5 ท่านวางทิศทางการพัฒนาประเทศไทยไว้เป็นสองทางคืออุตสาหกรรมการเกษตร ผลิตอาหารแปรรูปนะครับ
ครับ
และอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวหรือบริการนี่แหละครับ ซึ่งอันนี้สมัยโน้นได้พิสูจน์มาแล้วแต่ว่านับตั้งแต่ปี
อืม
2500 มาเนี่ยเราก็เปลี่ยนแปลงไปเดินหนทางอุตสาหกรรม บ้านเมืองเราถึงยับเยินถึงวันนี้
ครับ
แต่วันนี้ประชาชนก็พยายามผลักดันเข้าไปสู่แนวทางที่ในหลวงรัชกาลที่ 5 ต้องเคยวางไว้นะครับ
ครับ
มันทำให้รายได้กระจายไปยัง ทุกชุมชนนะ อย่างตอนนี้เมื่อมีเทศกาลกระเจียวขึ้นที่ชัยภูมินี่นะครับทุกหมู่บ้านทุกอำเภอมีผลได้หมดเลยเพราะนักท่องเที่ยวไหลเข้ามาเนี่ย
ครับ
เงินก็กระจายไปทั่วคนก็ค้าขายได้ มีกล้วยมาขายกล้วยมีขนุนขายขนุนมี ข้าวโพดขายข้าวโพดมีไชเท้าขายไชเท้าเนี่ย
ครับ
เกิดการค้าขายขึ้นมากมายดีมากเลยครับ
อืม เมื่อเช้าสัมผัสเมฆได้ไหมเมฆไหลที่ภูเทพพิมานอ่ะ
ฮัลโหล
เมื่อเช้าเมฆไหลไหมฮะเมฆไหลไหมจับสัมผัสเมฆได้ไหม
เมื่อวานซืนฝนตกนิดหนึ่งนะครับพอที่นี่ถ้าพอฝนตกนิดหน่อยเนี่ยก็จะมีเมฆที่เราเห็นนั่นคือบินเห็นนั่นแหละครับ
ตอนเช้า
อ๋อ
ก็จะมาสัมผัสตัวได้เลย
ครับ
ที่นี่จึงได้ชื่อว่าเป็นแดนเทพนะครับบางพื้นที่จึงมีชื่อว่าหุบเขาเมฆไหล บ้างก็เรียกว่าทะเลหมอกอย่างเมื่อขึ้นไปอุทยานเนี่ยนะครับมองไปข้างล่างเนี่ยก็จะเห็นเป็นทะเลหมอกเมฆไม่ใช่หมอกนะครับ มันเป็นต้นของเมฆ พลังขี่นี่มากนะครับโอโซนสูงมาก ธรรมชาติอันนี้ผมอยากแนะนำนะคนที่เป็นหืดเป็นหอบหรือเป็นภูมิแพ้เนี่ย ปีหนึ่งมาสัมผัสสักครั้งสองครั้งเนี่ยจะดีมากครับเป็นคุณประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายมาก และท่องเที่ยวในประเทศไทยนี้ก็ไม่แพง ดีกว่าที่จะเอาเงินไปใช้จ่ายในฮ่องกงหรือในที่อื่นนะครับ แล้วก็สุขภาพก็ดีค่าใช้จ่ายก็ถูก ผลของการเรามาเที่ยวท่องเที่ยวใช้จ่ายเนี่ยก็บังเกิดแก่พี่น้องร่วมชาติของเรานะครับทำให้เกิดการพัฒนามีการอยู่ดีกินดีขึ้นมีแต่ประโยชน์โดยแท้รัฐควรจะส่งเสริมเต็มที่
ฟังท่านแล้วใจร่มเลยครับ <laughs> เย็นเลย
ครับ
พี่น้องได้กลิ่นอายของความร่มเย็นเลยครับ
พอเย็นแล้วก็ทำให้ร้อนขึ้นมาใหม่
ครับใช่ครับ
<laughs> ตอนนี้พอเย็นแล้วก็อาจจะได้ฟังเรื่องที่จะอุ่นขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งครับ <laughs> คือประเด็นที่ท่านพูดเอาไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ว่าแผนนารีพิฆาตวันนี้กลายเป็นเรื่องที่จั่วหัวไปที่หน้าข่าวหลายข่าวนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างกรณีที่ หนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งก็ลงว่ามาร์คเปิดหน้าชกนารีพิฆาต คือเรื่องนารีพิฆาตเนี่ยท่านได้เปิดประเด็นเอาไว้เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วเป็นประเด็นที่กองทัพแสดงท่าทีออกมาแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนมีความมั่นใจมากขึ้นท่านมองการให้สัมภาษณ์ของท่านผบ.ทบ.กับท่านผบ.สูงสุดยังไงครับ
คือ เหตุที่อาทิตย์ก่อนใช่ไหมครับที่เราใช้เรียกคำว่าแต้มเป็นหมากเป็นอุบายนารีพิฆาตนี่นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เหตุที่ใช้คำนี้เนี่ยมันเป็นหัวข้อเรื่องเรื่องหนึ่งในสามก๊กกันนะครับฉบับคนขายชาตินี่แหละ
ครับ
คืออุบายนารีพิฆาตเนี่ยก็ถือเป็นอุบายที่อำมหิตอันหนึ่ง เป็นวิธีใช้ผู้หญิงเนี่ยทำลายผู้ชาย ที่มีอำนาจ มีฤทธิ์มีเดชมากเนี่ยนะครับ ความจริงที่ชื่อนารีพิฆาตเนี่ยต้นหลักเดิมมันเนี่ยมันมาจากรามเกียรติ์โน้นนะครับ
ครับ
รามเกียรติ์เนี่ยที่ปางหนึ่งที่นนทุกได้รับพรจากพระอิศวรเนี่ย ให้มีนิ้วชี้เป็นเพชรชี้ใครตายหมดนะ นนทุกได้รับพรแต่ที่ว่าจะเอาฤทธิ์ที่พระอิศวรให้นะครับไปสร้างคุณงามความดีกับบ้านเมืองน้อยนะกับเอามือเนี่ยไปชี้ไปล้างแค้นนะไปชี้เทวดาไปฆ่าเทวดา
ครับ
ชี้เทวดาชี้คนธรรพ์ชี้นาคพอชี้ตายหมดอะ จนพระพรหมเนี่ยเดือดร้อนมากในฐานะที่เป็นผู้ให้พร เพราะบรรดาพรทั้งหลายที่นนทุกมีฤทธิ์ได้เนี่ยพระพรหมเป็นคนให้ เอาพระอิศวรเป็นคนให้นะครับก็ทีนี้ก็เดือดร้อนก็เลยต้องให้พระนารายณ์เนี่ยไปช่วยปราบ พระนารายณ์จึงแปลงเป็นผู้หญิงนะครับ ไปล่อลวงนนทุก วิธีจะปราบนนทุกก็คือเอานิ้วเพชรเอานนทุกนั่นแหละ ให้ชี้ตัวเอง ก็ไปหลอกให้นนทุกไล่ลำ
อ๋อ
ก็มาถึงท่าหนึ่งอ่ะที่นิ้วชี้ชี้เข้าตัวเองเนี่ยนนทุกก็ชี้เข้าตัวเองก็ชี้เข้าที่ขาก่อนขาก็หักทันทีเลย
ครับ ครับ
นนทุกก็เห็น นาลีที่แปลงรูปมาเนี่ยเป็นพระนารายณ์ก็ด่าว่าเนี่ยเป็นชายมีเรื่อง มีฤทธิ์เดชมากทำไมต้องปลอมมาเป็นสตรีมาฆ่าเขา พระนารายณ์ก็โกรธเลยสาปนนทุก ว่าเอาละชาตินี้เป็นมนุษย์นะชาติหน้าแกไปเป็นยักษ์เลยให้มีสี่เสียน10
ครับ
กร เราจะเป็นมนุษย์แต่สองกรตามไมลาลาวีกัน ก็เลยเป็นกำเนิดรามเกียรติ์นะครับ
อ๋อครับ
นี่ในสามก๊กเนี่ยก็มีเรื่องนารีพิฆาตก็คือการใช้สตรีเนี่ยไปทำลายบุรุษที่มีอำนาจนะครับ ทีนี้ที่มาพูดในชื่อนั้นนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นพูดโดยโวหาร
ครับ
แต่ในเรื่องจริงก็คือว่าเป็นอยู่ๆเนี่ยพรรคภูมิใจพรรคเพื่อไทยเนี่ย กำลังอยู่หน้าสิวหน้าขวานหน้าเลือกตั้ง ซึ่งกฎหมายเขาห้ามมิให้ข้าราชการฝักใฝ่การเมืองยุ่งเกี่ยวกับนักการเมือง คุณยิ่งลักษณ์ก็บังเอิญจะไปขอพบ ผู้บัญชาการทหารบกเพื่ออ้างว่าไปขอคำปรึกษา
ครับ
ซึ่งมันไม่ดีไม่งามวันนั้นเราก็บอกว่าเนี่ยหมากคนแต้มนี้ชื่อว่านารีพิฆาต
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าผบ.ทบ.ถ้าผู้บัญชาการทหารบกแก้ไม่ดีนะครับก็จะเสียทั้งขึ้นทั้งล่อง
ครับ
คือสมมุติว่าให้เข้าไปพบนะครับ วันนั้นท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ ลิปสุนทรบูรณ์นี่แหละก็เปรียบเทียบว่าเนี่ยก็จะเกิดความเสียหายเป็นทางลบนะครับโดยยกตัวอย่างกรณีเมื่อครั้งที่คุณหญิงพจมานนะครับให้คนสนิทของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีพาเข้าไปเยี่ยมคารวะท่าน ก็เกิดข้อครหาต่างๆนานากันทั้งที่ไม่มีอะไรหรอก เนี่ยเพราะฉะนั้นเพราะว่าเมื่อไปพบกันแล้วเนี่ย เอามาคุยอย่างไรใครจะรู้ล่ะครับว่าคุยกันว่ายังไง ข่าวก็จะออกไปมากมายก่ายกองเพราะฉะนั้นถ้าให้พบในยามหน้าจะเลือกตั้งเกิดมีข่าวออกไปว่า มีการแอบเจรจาตกลงกันเพื่อให้ช่วยตั้งรัฐบาลก็ดีช่วยหาเสียงก็ดีอะไรพวกนี้นะครับ จริงไม่จริงไม่รู้มันก็จะเกิดความเสียหายเพราะการให้พบในช่วงเลือกตั้งเนี่ยก็จะเกิดความเสียหายไม่มีผลดีเลย
ครับ
แต่ถ้าไม่ให้พบอีก ก็จะถูกเอาไปกล่าวหาได้อีกเห็นไหมผู้บัญชาการทหารบกฝักใฝ่พรรคประชาธิปัตย์ฝักใฝ่รัฐบาลพรรคการเมืองอื่นจะขอเข้าพบยังไม่ให้เลยก็จะเสียหายอีก วันนั้นเราก็บอกกันว่าเนี่ยเป็นหมากเป็นอุบายชื่อนารีพิฆาต
ครับ
เพื่อทำลายกองทัพเพื่อดิสเครดิตกองทัพนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้บัญชาการทหารบกต้องแก้เกมนี้ให้ดี แล้วก็บอกว่าถ้าอยากรู้ก็วิธีแก้ก็ให้คนมาถามสิ วันนั้นหลังจากเราออกรายการกันแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่า ท่านชัยวัฒน์ก็เมื่อยผมก็เมื่อยเราไปนวดกันท่านสมบูรณ์ด้วยพอสมบูรณ์นะครับ
ครับ
ก็มีคนโทรมาถามจริงๆ <laughs> ว่าจะทำยังไง
ครับ
ก็ได้ออกความเห็นไปตามที่ว่าควรจะเป็นนะครับ
ครับ
เพื่อประโยชน์ของกองทัพเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและเพื่อประโยชน์ของบ้านเมือง ซึ่งต่อมาก็มีการให้สัมภาษณ์กันนะครับทางโฆษกกองทัพบกบ้างและล่าสุดท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านก็ให้สัมภาษณ์ขอบคุณที่จะมาเยี่ยม
ใช่ครับ ครับ
ซึ่งก็สวยสดงดงามนะครับก็เป็นท่าทีที่อ่อน ทั้งที่ความจริงท่านเป็นชายชาติทหารพูดจาก็เป็นบุรุษนะครับแต่คราวนี้ท่านก็พูดจาอ่อนน้อมว่าขอบคุณที่จะมาเยี่ยม
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเลือกตั้งไม่เหมาะให้หลังเลือกตั้งก่อน
ครับ
ก็งดงามดี ซึ่งเมื่อพูดมาอย่างนี้เนี่ยฝ่ายนักการเมืองก็ควรจะรู้แล้วว่าเขาแจ้งในกลอุบายแล้วก็ควรจะพอแค่นั้น
ครับ
กลับยังจะมาตอกย้ำว่าหลังเลือกตั้งจะไปพบอีก
ครับ
ซึ่งอันนี้มันไม่ดีละครับ เพราะกองทัพเนี่ย
ครับ
ไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวกับนักการเมือง ไม่ว่าการเมืองนักการเมืองที่เป็นรัฐบาลหรือนักการเมืองที่เป็นฝ่ายค้านนะครับแต่กองทัพก็ไม่ควรจะทอดทิ้งการเมือง เพราะฉะนั้นในที่นักการเมืองไปสร้างวาทกรรมว่ากองทัพไม่ยุ่งการเมืองเนี่ยผิด
ครับ
กองทัพต้องยุ่งกับการเมืองแต่อย่าไปยุ่งกับนักการเมือง เพราะการเมืองคืออะไรล่ะครับ การเมืองก็คือเรื่องเกี่ยวกับอำนาจปกครองแผ่นดิน เกี่ยวกับผลประโยชน์แห่งชาติเกี่ยวกับผลประโยชน์ของประชาชนเกี่ยวกับความมั่นคงของชาติสิ่งเหล่านี้รวมกันนั่นแหละมันก็ยุ่งมันก็พัวพันกันเป็นส่วนหนึ่งของการเมือง
ครับ
ถ้าเรากีดกันกองทัพไม่ให้ยุ่งการเมืองก็คือกีดกันกองทัพไม่ให้ยุ่งกับเอกราชอธิปไตยไม่ให้ยุ่งกับความมั่นคงปลอดภัยของชาติไม่ให้ยุ่งกับเรื่องสารพัดเรื่องเนี่ยก็คือทำให้กองทัพมีค่าเป็นศูนย์นั่นเองนี่เป็นวาทกรรมของนักการเมือง และการทำให้กองทัพเป็นศูนย์อย่างนี้แหละมันจะเกิดผลร้ายคือหนึ่งถ้ากองทัพทิ้งไม่ทำอะไรเลยในสุดก็บ้านเมืองก็พินาศผลปี แต่ถ้าปล่อยไปถึงจุดหนึ่งก็ต้องเข้ามาแก้ไขก็จะเกิดปัญหาเพราะเหตุการณ์ปฏิวัติรัฐประหาร10 ปี 20 ปีเกิดขึ้นทีเองเนี่ย
ครับ
ก็เพราะว่าไอ้วาทกรรมชั่วร้ายอันนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเมื่อท่านผู้บัญชาการทหารบกก็แจ้งในกลอุบายนารีพิฆาตแล้วก็ได้แสดงท่าทีที่งดงาม อ่อนน้อมอ่อนหวานนะครับอ่อนโยนและก็ไม่สร้างความเป็นศัตรูกับใครดำรงรักษาความเป็นกลางไว้เนี่ย ต่อนักการเมืองไม่ยุ่งเกี่ยวกับนักการเมืองแต่ก็สนใจการเมืองอยู่นี่นะครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ ทีนี้มันก็มี การกระทำของอย่างว่านั่นแหละคนเรามันก็ ยิ่งมีอำนาจเนี่ยเขาถึงบอกว่าอยู่ที่สูงก็ย่อมหนาวนะครับท่านผู้บัญชาการทหารบกวันนี้ท่านก็ถือว่า เป็นผู้ที่ได้รับพระมหากรุณาไว้วางพระราชหฤทัยมากในการมาดูแลรักษาเอกราชอธิปไตยและความร่มเย็นของบ้านเมืองเนี่ย เพราะฉะนั้นเมื่อบ้านเมืองวิกฤตนะครับ และกองทัพก็ดำรงความสงบนิ่งอย่างนี้เนี่ย คนจำพวกหนึ่งก็ย่อมไม่พอใจได้
ครับ
เมื่อไม่พอใจได้ก็ตำหนิติเตียนได้ติเตียนได้ไม่พอก็ใส่ร้ายป้ายสีกันได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่มีการกล่าวหากันว่ามีการผู้บัญชาการทหารบก มีการติดต่อกับพรรคการเมืองบางพรรคนะครับเพื่อช่วยจัดรัฐบาลนี่ก็เป็นข่าวที่ออกมากระแสหนึ่งอีกกระแสหนึ่งก็บอกว่าผู้บัญชาการทหารบกได้ส่งคนไปเจรจาเกลี่ยเสียกับทักษิณเรียบร้อยแล้วไอ้นี่ก็เป็นอีกกระแสหนึ่ง พี่น้องประชาชนครับเราเป็นคนไทยอยู่ในร่มธงไตรรงค์อยู่ในร่มธงมหาราชของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต้องมีความหนักแน่น พี่น้องเพียงแต่เอาข่าวลือสองกระแสนี้มาชั่งแล้วก็จะเห็นแล้วว่า มันไม่เป็นเรื่องจริงหรอกครับคนคนเดียวกันกระแสหนึ่งบอกว่า ไปช่วยจัดรัฐบาลให้กับพรรคการเมืองหนึ่ง อีกกระแสหนึ่งบอกว่าไปสู้เหียกับอีกพวกหนึ่งแล้ว มันจะเป็นไปได้อย่างไรล่ะครับมันสวนทางกันข่าวลือสองกระแสนี้ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นข่าวลือเพื่อมุ่งร้ายทำลายกองทัพทั้งสิ้น
ครับ
ท่านผู้บัญชาการทหารบกก็ดีพี่น้องทหารทั้งหลายก็ดี เมื่อเห็นการได้ยินกระแสข่าวหรือสัมผัสกระแสข่าวทั้งสองกระแสนี้แล้วเนี่ย ก็ต้องรู้ให้ทันนะครับ ว่ากองทัพกำลังตกเป็นเป้าหมายของการที่จะถูกเขาเรียกว่าฉวยใช้ หรือช่วงชิงหรือพยายามดึงไปเป็นพวกหรือพยายามดึงไปเป็นเครื่องมือในการทำลายอีกฝ่ายหนึ่ง พวกที่ปล่อยข่าวลือว่ากองทัพมาช่วยจัดรัฐบาล ก็เพื่อข่มขวัญพรรคการเมืองทั้งหลายให้มาร่วมกับตัว เพื่อจะข่มหัวคะแนนทั้งหลายให้มาช่วยตัว เพื่อจะข่มขวัญบรรดาทหารทั้งหลายว่าผู้บังคับบัญชา ของกองทัพก็ยังมาช่วยรัฐบาลจัดก็ยังมาช่วยจัดรัฐบาลเลยเพราะฉะนั้นพวกท่านต้องมาช่วยรัฐบาลนี่ก็เป็นผลประโยชน์ในทางการเมืองเขาเรียกว่าเป็นลูกไม้ฉวยใช้แอบอิงช่วงชิงพวกนี้นะครับ
ครับ ครับ
ส่วนอีกพวกหนึ่งก็ไปปล่อยข่าวว่า กองทัพไปสู่เหียกันแล้วเพื่อจะช่วยอีกฝ่ายหนึ่งอันนี้ก็เหมือนกัน เป้าหมายก็คือการทำลายกองทัพให้สูญเสียความเป็นกลางในทางระหว่างนักการเมือง กองทัพจะไม่หวั่นไหวหรอกครับต่อการที่จะรักษาประโยชน์ของบ้านเมืองของประชาชน เพราะฉะนั้นพวกเราต้องเชื่อมั่นในกองทัพเพราะถ้าเราต้องอย่างนี้ครับใจต้องถึงใจ ต้อง
ครับ
เขาเรียกว่าต้องซื้อกันด้วยใจ เพราะถ้าเราไม่ไว้ใจกองทัพบ้านเมืองอยู่ไม่ได้ เราไว้ใจไปนะครับไม่ผิดหรอกถ้ากองทัพมีอันเป็นหรือเพี้ยนไปจริงๆเนี่ย ผมเชื่อว่ายากมากนะครับและถ้าถึงกองทัพเพี้ยนไปจริงๆเนี่ยบ้านเมืองก็ไม่มีอะไรเหลือนั่นก็หมายความเป็นชะตากรรมของบ้านเมืองที่ถึงคราวดับสูญแล้ว เรามนุษย์ธรรมดาชาวบ้านคนใดคนหนึ่งจะมีอะไรจะไปทานไหวล่ะครับ เพราะฉะนั้นเราวางใจในกองทัพดีกว่าระแวงในกองทัพขอให้เชื่อมั่นในกองทัพเถอะครับกองทัพไทยเป็นกองทัพในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์ทรงเป็นจอม
ครับ